คือตรงกลาง แซ่บพี่น้องครับ มาครับ มา มา ต้มไก่เหนียว ใส่หน่อไม้ส้ม แกงไก่เหนียว แตงโมก็แซ่บหวานคัก โอเคมากครับ
แม่นบ่
คนมาทีหลังก็จะกินบ่ได้
<laughs>
กินไปเรื่อย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ แตงโม ข้าวอยู่นะ จับไปแล้วพี่น้องเอ้ย ขอบคุณ ขอบคุณพี่น้องนะครับ กินทุกอย่างแล้วบัด เอาละพี่น้อง ได้เวลาอำลาพาจากนะครับเด้อ คำใดบ่สุภาพ วาจาใดบ่สมควร ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้อง เข้ามาอีกแล้ว ดีใจหลาย ขอบคุณครับ
อย่าฟ้าวไป อย่าฟ้าวไป
มาตำบักหุ่ง ตำบักหุ่ง
หมดแล้ว
พูดตำบักหุ่งนะ แตงโม
พ่อบ่กินอีกบ่
บ่ อิ่มแล้ว
คุณอะไรไม่รู้ภาษาอังกฤษ อ่านชื่อไม่ออกค่ะ
แซ่บขนาดพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าบ่เปิดฝาไว้ ก็เลยบ่ฮู้
อืม
ขอบคุณ ขอบคุณทุกท่าน ทุกท่านครับ เข้ามาเบิ่งมาแยงอิ่มแล้วบัด ต่อไข่อองลองเลย ขอบคุณเนาะ ขอบคุณ ขอบคุณครับ อำลาพาจากคนท่านนะครับพี่น้อง คำใดบ่ม่วน วาจาใดบ่สุภาพ ขอโทษขออภัยนะครับเด้อ ขอบคุณ ขอบคุณครับ ขอบคุณมาแยง ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ คอมเมนต์หน่อยนำเด้อพี่น้อง ว่าติชมแนวเป็นแนวใด ไปแล้วครับ บ๊ายบาย
อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนเด้อจ้า
เจอกันไลฟ์หน้าครับ ร่ำรวยร่ำ